เชื่อว่าทุกคนมีภาพและวิดีโอเจ๋งๆ ที่ถ่ายด้วยกล้อง GoPro อยู่แล้ว จะดีกว่าไหมครับ ถ้าลองเอามันมาเปลี่ยนเป็นรายได้ แถมส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย และยังได้เผยแพร่ให้คนทั่วโลกได้ดูอีกด้วย วันนี้ผมเลยจะมาแนะนำกิจกรรมหนึ่งของ GoPro ที่มีชื่อว่า GoPro Awards ทุกคนเชื่อไหมครับว่าวิดีโอต่างๆ ที่ถูกนำมาใช้โปรโมทในช่องทางของ GoPro นั้น 90% มาจากผู้ใช้งานที่ส่งเข้ามาให้กับ GoPro Awards ทั้งสิ้น ทาง GoPro เองนะครับจะทำการรับซื้อประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมของผู้ใช้ โดยมีมูลค่าดังต่อไปนี้ ถ้าเป็นรูปภาพจะอยู่ที่ 100 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 3,000 บาท ถ้าเป็นวิดีโอที่เป็นไฟล์ดิบหรือตัดต่อแล้ว จะอยู่ที่ 250 เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 7,500 บาท หรือแค่ส่งผลงานเข้ามา ก็มีโอกาสที่ทาง GoPro จะนำรูปและวิดีโอของเรามาช่วยโปรโมทในช่องทางต่างๆของ GoPro พร้อมใส่เครดิตให้ด้วยนะครับ ต่อไปมาดูขั้นตอนในการส่งรูปหรือวิดีโอของเราไปที่ GoPro Awards กันครับ ขั้นตอนที่ 1 เข้าไปที่เว็บไซต์ submit.gopro.com ให้ทำการลงชื่อ อีเมล และ password หรือถ้าใครยังไม่มีบัญชีของ GoPro ก็สมัครโดยการใช้บัญชี Facebook หรือบัญชี Google ก็ได้นะครับ ขั้นตอนที่ 2 ให้เราตรวจสอบดูเงื่อนไขต่างๆ ในการส่งไฟล์เข้ามา เช่น จะต้องถ่ายด้วย GoPro ทั้งหมด 100% ต้องเป็นไฟล์ความละเอียดสูง ต้องไม่ผ่านการ crop ตัดหรือแก้สีใดๆ ถ้าเป็นรูปภาพต้องเป็นไฟล์ RAW ใช้เพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ หรือสามารถเลือกใช้ในเว็บของ GoPro ได้เลย มีให้เลือกมากมาย ต้องเป็นคอนเทนต์ที่ยังไม่เคยส่งเข้าร่วมการประกวดอื่นๆมาก่อน หากมีการถ่ายติดบุคคลอื่น ต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลนั้นๆก่อน และสุดท้าย คุณภาพสำคัญกว่าปริมาณ คลิปไม่จำเป็นต้องยาวมาก แค่สั้นๆ และโดดเด่นยิ่งดีที่สุด ขั้นตอนที่ 3 ให้อัปโหลดรูปภาพหรือคลิปวิดีโอของเรา ขั้นตอนที่ 4 กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน ขั้นตอนสุดท้าย กดยอมรับเงื่อนไขของ GoPro และคลิก Continue เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย และถ้าหากได้รับเลือกทาง GoPro จะติดต่อมาหาเราโดยตรง อดใจรอฟังข่าวดีกันได้เลย และตอนนี้ทาง GoPro มี Challenge อะไรบ้างนั้น สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ GoPro และคลิกตรงหัวข้อ Awards เลื่อนลงมาก็จะเห็น Challenge ของ GoPro ณ ปัจจุบัน ชอบอันไหน ถนัดอันไหนก็ส่งเข้ามาได้เลย สำหรับใครที่ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ข้อกำหนดและเงื่อนไขเพิ่มเติมจากลิงก์ในแคปชั่นนี้ได้เลย และอย่าลืมนะครับ ฝากติดตามข่าวสารใหม่ๆของ GoPro ได้ที่ Facebook Fanpage GoProThailand และ Mentagram ครับ อย่าลืมส่งเข้ามาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ เงินรางวัลรอคุณอยู่